เอาทุกอย่างโคเลโคเลไปเลยนะคะ ใส่น้ำไปด้วย ส่วนหนังหนังไก่นะคะ หนังไก่เราไม่กิน อืมดูสิ เริ่มบรรเลงแล้วนะคะทุกคน ไปค่ะ เอาทุกอย่างโคเลโคเลไปเลยนะคะ ใส่น้ำไปด้วย ส่วนหนังหนังไก่นะคะ หนังไก่เราไม่กิน เนี่ยแบบเนี้ย ถ้าเกิดเป็น อ่า ขาไก่ข้อไก่ด้วย ยิ่งอร่อยเลยค่ะ กินขนมจีนจับเดียวพอนะคะ
แกงไก่ของเรานะคะ ไปค่ะลุยกันดีกว่านะคะ วันนี้เกิดอาการอยากกินนะคะ ขนมจีนแกงไก่นะคะ ก็เลยแม่แกงให้กินค่ะวันนี้
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมมาถึงท้ายคลิปนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คือแม่แกงไม่ค่อยเผ็ดอยู่แล้วนะคะ
แต่ว่าเราเป็นคนไม่กินหนังนะคะ เราก็จะเลาะหนังออก แต่ว่าเราเป็นคนไม่กินหนังนะคะ เราก็จะเลาะหนังออก ถ้าเป็นกระดูกนะคะ เราก็เข้าปากแล้วก็เลาะกระดูกออกเลยนะคะ อร่อย
กินขนมจีนจับเดียวพอนะคะ
สวัสดีวันหยุดเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ขอเสนอเมนูขนมจีนแกงไก่จ้า แกงไก่ไปเลยหนึ่งถ้วยนะคะ วันนี้มีเลือดด้วยนะ สวัสดีวันหยุดเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ขอเสนอเมนูขนมจีนแกงไก่จ้า แกงไก่ไปเลยหนึ่งถ้วยนะคะ วันนี้มีเลือดด้วยนะ แต่ว่าเราเป็นคนไม่กินหนังนะคะ เราก็จะเลาะหนังออก ถ้าเป็นกระดูกนะคะ เราก็เข้าปากแล้วก็เลาะกระดูกออกเลยนะคะ อร่อย
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมมาถึงท้ายคลิปนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ว่าบ้านเราเนี่ยกินไม่ค่อยเผ็ดกันเท่าไหร่นะคะ
อืม แกงยังร้อนๆอยู่เลยนะคะ อืม
อืมดูสิ เริ่มบรรเลงแล้วนะคะทุกคนไปค่ะ แต่ว่าเราเป็นคนไม่กินหนังนะคะเราก็จะเลาะหนังออกเพราะว่าบ้านเราเนี่ยกินไม่ค่อยเผ็ดกันเท่าไหร่นะคะ อืม อืมดูสิ เริ่มบรรเลงแล้วนะคะทุกคนไปค่ะ เอาทุกอย่างโคเลโคเลไปเลยนะคะใส่น้ำไปด้วย ส่วนหนังหนังไก่นะคะหนังไก่เราไม่กิน
สวัสดีวันหยุดเพื่อนๆทุกคนนะคะวันนี้ขอเสนอเมนูขนมจีนแกงไก่จ้าแกงไก่ไปเลยหนึ่งถ้วยนะคะวันนี้มีเลือดด้วยนะ แกงยังร้อนๆอยู่เลยนะคะ อืม
เนี่ยแบบเนี้ย ถ้าเกิดเป็นอ่า ขาไก่ข้อไก่ด้วย ยิ่งอร่อยเลยค่ะ อืมดูสิ เริ่มบรรเลงแล้วนะคะทุกคนไปค่ะ อืม ถ้าเป็นกระดูกนะคะเราก็เข้าปากแล้วก็เลาะๆกระดูกออกเลยนะคะอร่อย เอาทุกอย่างโคเลโคเลไปเลยนะคะใส่น้ำไปด้วย ส่วนหนังหนังไก่นะคะหนังไก่เราไม่กิน เราก็จะเลาะหนังไก่ออก อืม มื้อเย็นฟินๆไปค่ะเพื่อนๆโอ้ยขนมจีน อืม ถ้าเป็นกระดูกนะคะเราก็เข้าปากแล้วก็เลาะๆกระดูกออกเลยนะคะอร่อย เราก็จะเลาะหนังไก่ออก อืม มื้อเย็นฟินๆไปค่ะเพื่อนๆโอ้ยขนมจีนเนี่ยแบบเนี้ย ถ้าเกิดเป็นอ่า ขาไก่ข้อไก่ด้วย ยิ่งอร่อยเลยค่ะ
อร่อยที่สุด กระดูกค่ะมีกระดูก ฝีมือแม่ไม่ต้องพูดถึงนะ
เอาทุกอย่างโคเลโคเลไปเลยนะคะใส่น้ำไปด้วย ส่วนหนังหนังไก่นะคะหนังไก่เราไม่กิน เนี่ยแบบเนี้ย ถ้าเกิดเป็นอ่า ขาไก่ข้อไก่ด้วย ยิ่งอร่อยเลยค่ะ
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมมาถึงท้ายคลิปนะคะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมมาถึงท้ายคลิปนะคะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คือแม่แกงไม่ค่อยเผ็ดอยู่แล้วนะคะ
สวัสดีวันหยุดเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ขอเสนอเมนูขนมจีนแกงไก่จ้า แกงไก่ไปเลยหนึ่งถ้วยนะคะ วันนี้มีเลือดด้วยนะ
ฝีมือแม่ไม่ต้องพูดถึงนะ
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมมาถึงท้ายคลิปนะคะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมมาถึงท้ายคลิปนะคะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมมาถึงท้ายคลิปนะคะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
แกงไก่ของเรานะคะ ไปค่ะลุยกันดีกว่านะคะ วันนี้เกิดอาการอยากกินนะคะ ขนมจีนแกงไก่นะคะ ก็เลยแม่แกงให้กินค่ะวันนี้ แกงยังร้อนๆอยู่เลยนะคะ อืม
แต่ว่าเราเป็นคนไม่กินหนังนะคะเราก็จะเลาะหนังออก เนี่ยแบบเนี้ย ถ้าเกิดเป็นอ่า ขาไก่ข้อไก่ด้วย ยิ่งอร่อยเลยค่ะ
อร่อยที่สุด กระดูกค่ะมีกระดูก
ถ้าเป็นกระดูกนะคะเราก็เข้าปากแล้วก็เลาะๆกระดูกออกเลยนะคะอร่อย
อืมดูสิ เริ่มบรรเลงแล้วนะคะทุกคนไปค่ะ
สวัสดีวันหยุดเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ขอเสนอเมนูขนมจีนแกงไก่จ้า แกงไก่ไปเลยหนึ่งถ้วยนะคะ วันนี้มีเลือดด้วยนะ
อืมดูสิ เริ่มบรรเลงแล้วนะคะทุกคนไปค่ะ กินขนมจีนจับเดียวพอนะคะ
เนี่ยแบบเนี้ย ถ้าเกิดเป็นอ่า ขาไก่ข้อไก่ด้วย ยิ่งอร่อยเลยค่ะ
คือแม่แกงไม่ค่อยเผ็ดอยู่แล้วนะคะ
เราก็จะเลาะหนังไก่ออก
อืม มื้อเย็นฟินๆไปค่ะเพื่อนๆโอ้ยขนมจีน
เพราะว่าบ้านเราเนี่ยกินไม่ค่อยเผ็ดกันเท่าไหร่นะคะ อืม
ฝีมือแม่ไม่ต้องพูดถึงนะคะ อร่อยที่สุด กระดูกค่ะ มีกระดูก
เพราะว่าบ้านเราเนี่ยกินไม่ค่อยเผ็ดกันเท่าไหร่นะคะ อืม
เนี่ยแบบเนี้ย
ถ้าเกิดเป็นอ่า ขาไก่ข้อไก่ด้วย ยิ่งอร่อยเลยค่ะ
สวัสดีวันหยุดเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ขอเสนอเมนูขนมจีนแกงไก่จ้า แกงไก่ไปเลยหนึ่งถ้วยนะคะ วันนี้มีเลือดด้วยนะ